เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พันตำรวจโทไพบูลย์ เลาหนวัฒน์ สารวัตรสอบสวนสภ.สัตหีบ ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ ชนประสานงากัน ภายในซอยเขาหมอน หมู่ หก ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จึงรีบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถาน ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านูโวสีดำ หมายเลขทะเบียนงองูสฤษีวอแหวน สี่หนึ่งเก้า ชลบุรี และรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า เวฟ หนึ่งหนึ่งสอง ไอ สีขาว หมายเลขทะเบียน หนึ่ง กไก่ต่อเต่า เจ็ดสามสามสี่ ชลบุรี ในสภาพชนกันอย่างแรง พังเสียหายยับเยินทั้งสองคัน ใกล้กันพบร่างนายพงษ์พันธ์ ทัศนเมธี อายุ สี่สิบสอง ปี เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยกันปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิต นานกว่า สามสิบ นาที แต่ไม่เป็นผล นายพงษ์พันธ์ได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ อีกรายชื่อนายมนทนันท์ ผู้หลำ อายุ สามสิบหก ปี บาดเจ็บถลอกตามร่างกาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ ทราบว่าผู้ตายขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่านูโว ส่วนผู้บาดเจ็บขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ หนึ่งหนึ่งสอง ไอ โดยไม่มีผู้ใดเห็นเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุ แต่จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณกลางถนน ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บันทึกภาพในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน พร้อมกับจะได้เรียกผู้บาดเจ็บมาสอบสวนหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไป